สวัสดีครับ ผมชูเจริญดาบรันสารคามครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเดือนครับผม
ซ้อมอยู่ที
ตั้งแต่รู้รายการเลยครับ
่ ก็ซ้อม
มหาสารคามครับ
ก็อยู่ที่ค่ายเนาะ
ครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
มีก้องนภาศรีมงคลผู้สร้างใหญ่แล้วก็เพชรนิรันดร์ช่วยกันนะครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ย่าง28ครับ
อืม
ครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
180ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
70ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยสไตล์เดินนะครับผม
และอย่างวันนี้เราเจอกับเพชรพนมรุ้งเคยเจอกันปะ
ครับ เคยเจอไฟต์สุดท้ายก็โควิดพอดีครับ
อ๋อเจอกันที่
ชนะสงขลา
เอาไปต่อยที่สงขลา
ครับผม
แล้วเป็นไงวันนั้น
ก็ชูเจริญชนะครับ
อ๋อเราชนะเขามา
ครับ
ตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
142ครับ
อ๋อก็เวทนี้เลย
ครับ
แล้วเขามีอาวุธอะไรน่ากลัวอ๋อ
ก็มีแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับผม
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยนะเพราะเราหยุดไปหมดนี้กี่เดือน
อะไรนะครับ
หยุดไปหมดกี่เดือนเนี่ยตั้งแต่วันไฟท์นั้นต่อยเสร็จ
5 เดือนได้ครับ
5 เดือนได้นะ
โควิด
แล้วคิดว่าวันนี้ร่างกายเป็นไงบ้าง
ก็เตรียมตัวมาดีครับ ก็ทุกคนก็ต่างคนต่างหยุดเหมือนกันครับ
อ่า
ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับผม
ร่างกายเราสมบูรณ์
ครับ
เรา ต่อยมวยมารวมๆวันนี้กี่ไฟท์แล้วประมาณที่ต่อยมาเลย กี่ร้อย
ก็ เป็นร้อยอยู่ครับมัน
อืม หลักหลายร้อยเนาะ
ครับ
อืมอ่ะ
แต่ก็ตั้งแต่ เข้ามารอบสุดท้ายของกทมก็ 7-8 ปีได้ครับ ก็ยืนระยะมา
อืม ก็ยาว
นานแล้วครับ
ยาวคือยาวอะเนาะต่อยมานาน
ครับผม ครับ
อ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
มหาสารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับผมก็ฝาก แฟนมวยทุกคนนะครับที่รับชม ผ่านทางช่อง YouTube ก็ดีทาง ถ่ายทอดสดทีวีก็ดีครับผม เย็นนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้ชูเจริญดาบรันสารคามด้วยครับทำเต็มที่ครับ สู้เต็มที่ครับ
อ่า โอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับ